สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตื่นมาพูดคุยกันอีกวันนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 10พอเวลาก็ประมาณ7โมงเช้าเลยนะคะ วันที่ 10 พฤศจิกายน November ปี 2025 นะคะ วันนี้ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นจริงๆวันเป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดงานวันนี้ แต่ว่าตื่นตั้งแต่ตี 2ค่ะ แต่ที่ว่าวันหยุดจะตื่นสายแกเป็นว่าตื่นเต้นอยากมีเวลาทำโน่นทำนี่นะคะ ก็เลยได้มาเนี่ยนั่งโอ้โหทุกคุณสามีจริง ๆ เลยนะคะ เนี่ยพอเห็นว่าเราจะทำงานเขารีบเปิดไอ้ robot เครื่องดูดฝุ่นนะแล้วเสียงมันมารบกวนนะคะกำลังจะแก้ตัวไม่ใช่แก้ตัวนะจะอธิบายคลิปที่แล้วมันทุเรศหูทุเรศตานะสงสารท่านผู้ชมนะคะ ตื่นมาก็นั่นแหละนึกถึงน้องน้องคนไทยอะค่ะ ที่ว่าเขาดูแลโน่นนี่นั่นนะคะอยากจะพูดก็พูดเลย ผมเผ้ากระเซาะกระเซิงหน้าตาไม่ได้ล้าง เสียงก็โอ้ยขาดขาดหายไม่ใช่อะไรเสียงจากครั้งที่แล้วเสียงจากไอ้เครื่องทำความอุ่นฮีเตอร์นะคะ แล้วก็เสียงแทรกจากทีวีจากคอมพิวเตอร์ของคนอีกคน ที่อยู่ร่วมใจกาห้องด้านหลังมันก็แทรกเข้ามานะคะก็เลยโอ้ยต้องขอโทษมากๆเลยคลิปนี้ก็เลยอยากจะ <laughs> ปรับปรุงสักหน่อยนะคะอย่างน้อยก็ให้มันเจริญหูเจริญตานะ <laughs> ก็ถึงอายุจะมากแค่ไหนก็จริงๆก็บางทีมันก็ยังบอกรับตรงมันก็รับสภาพ <laughs> ความเป็นจริงไม่ค่อยได้นะคะ <laughs> ก็อยากให้สื่อออกไปก็อยากให้มันดูดีหน่อยก็เลยนี่ต้องมาจัดฟืนจัดไฟนะคะ แล้วก็ กะว่าวันนี้เสียงก็คงจะพอใช้ได้ดีเงียบไปแล้วไอ้ robot ก็ตั้งชื่อ robot ไอ้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ เมื่อกี้เห็นเปิดกันอย่างเงียบไปแล้วล่ะนะคะ วันนี้ก็อยากเนี่ยอยากจะมาคุย <laughs> อยากจะคุยกับท่านผู้ชมนะคะ คุยผ่านดินฟ้าอากาศผ่านโลกออนไลน์เนี่ยค่ะจริงๆไม่ได้มีสาระอะไรมากหรอกพอมีเวลาก็อยากจะพูดอยากจะเมาท์มอยโน่นนี่นั่นรู้สึกว่า <laughs> อดกลั้นกดดันกดดันสะสมมาหลายวันนะคะ จากใหม่นี่ไม่มีอะไรที่background ด้านหลังก็เป็นมุมเล็ก ๆ ภายในบ้านนี่แหละค่ะ เอาพูดถึงหมวกเลย <laughs> หมวกด้านหลัง เราความเป็นมาสักหน่อยไอ้ด้านขวามือสุดนะคะ ที่มีตาเขียวๆเล็กๆอ่ะเป็นหมวกที่เขาแถมมาตอนที่ซื้อคุณสามีเขาซื้อรถแทรกเตอร์ ก็แถมหมวกมาสองใบนะคะ อีกใบหนึ่งไม่รู้ให้ใครหรืออยู่ไหนไม่รู้อีกบนก็เลยมาตั้งอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่อะไรเจ้าของไอ้คนขับแทรกเตอร์เขาไม่ชอบใส่หมวกค่ะ คุณสามีเขาเป็นโรค <laughs> จิตชนิดหนึ่งเขาเกลียดหมวก <laughs> เขาบอกก็เบื่อตั้งแต่เขาเป็นทหารก็ใส่หมวกแทบจะตลอดเวลาเขาว่างั้นนะคะพอออกจากปลดจากประจำการแล้วเขาก็เลยไม่ชอบหมวกจะร้อนจะเย็นจะอะไรกันขนาดไหนเขาไม่แตะหมวกเลยค่ะที่มาที่ไปของเขาแต่ละคนก็มีเหตุมีผลของแต่ละคนกันไปนะคะก็แล้วแต่เขาแหละ แล้วก็ไอ้ใบถัดมานะคะก็เก็บเป็นที่ระลึกนะตอนนั้น พอปีที่แล้วค่ะไปทำบัตรประจำตัวภริยาทหารผ่านศึกนะคะไปทำที่รัฐจอร์เจียรู้สึกค่ายทหารนั้นจะชื่อ ถ้าจำไม่ผิดนะค่ายมูดี้ค่ะเขาอยู่รัฐจอร์เจียนี่จะอยู่ติดกับทางเหนือของฟลอริดานะคะพอดีเมืองที่อยู่ที่ไวท์สปริงค่ะอยู่ติดเลคซิตี้เป็นทางเหนือของฟลอริดานะคะติดกับรัฐจอร์เจียนะคะเดี๋ยวถ้าไปที่ค่ายที่ทำบัตรเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเผื่อพี่น้องคนไทยที่เป็น ครอบครัวทหารผ่านศึกนะคะ ต้องการจะไปโดยเฉพาะที่เราไปก็คือไปทำบัตรภรรยาทหารผ่านศึกสะดวกสบายมากค่ะไม่ต้องจองคิวนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาน่ารัก <laughs> บริการดีมากเลยมันไม่เหมือนเมืองใหญ่ๆค่ะบางทีทำเรื่องทำอะไรสักอย่างนี้ก็ต้องจองคิวกันเป็นครึ่งค่อนเดือนนะคะ แต่ที่นี่ก็สามารถที่จะ walk in เข้าไปได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องมีบัตรประจำตัวนู่นนี่นั่นนะก็จะผ่านเข้าไปด้านในนะคะ แต่ก็สะดวกคนไม่เยอะนะคะชื่อค่ายถ้าจำไม่ผิดนะคะ <laughs> เยอะน่าจะไม่อยู่ค่ายมูดี้ค่ะอยู่ที่รัฐจอร์เจียนะคะไปก็เลยเนี่ย แล้วเขาก็จะมีร้านสวัสดิการโน่นนี่นั่นสำหรับทหารนี่ก็เดินเข้าไปชมในร้านที่เขาขายหมวกนี่ค่ะนิสัยคนไทยถ้าเดินแล้วก็ <laughs> อยากจะซื้ออะไรติดไม้ติดมือถือว่าอุดหนุนเขาแล้วก็เป็นที่ระลึกค่ะก็เลยได้หมวกใบนี้มานะก็เลยมาตั้งไว้ แล้วก็ <laughs> ใบตัดมาทีนี้คือไม่รู้จะพูดอะไรก็มองเห็นหมวกด้านหลังก็เลยเล่าให้ฟังที่มาที่ไปนะคะ ทุกอย่างมีที่มาที่ไป <laughs> เนี่ยไอใบถัดมาเนี่ยก็เป็นหมวก <laughs> ที่มันเขียนด้านหน้าว่า Explorer นะคะพอดีมันตรงกับไอรถฟอร์ดที่ขับไปทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะมันรุ่น Ford Explorer นะคะเห็นมันเป็นชื่อเป็นแบรนด์ เป็น <laughs> รุ่นเดียวกับไอ้รถที่ขับก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ก็เลยเอามาตั้งไว้เป็นที่ระลึกนะก็ Ford Explorer นี่ค่อนข้าง <laughs> จะหรูในระดับแบบเราๆนะคะ <laughs> ไม่ใช่หรูแบบคนรวยนะหรูแบบ <laughs> โลโซ อย่างเราก็ถือว่าเขาว่างั้นนะคะตัวเองก็ไม่ค่อยรู้หรอก เลยรู้เพราะว่าที่ซื้อมันก็รู้แล้วมันเป็นรุ่นนี้ แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะคะไม่ใช่ครั้งหนึ่งตอนซื้อใหม่ๆก็คือโลโซขับเป็นระบบมันเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าใช้ไม่เป็นอ่ะ มีครั้งหนึ่งขับไปทำงานแต่เช้ามืดนะเช้า ไฟในรถมันมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยรีบๆด้วยวันนั้นจำได้แม่นเลยนะก็อยากจะเปิดไฟในรถอะคลำไปคลำมากลายเป็นว่าหลังคามันเปิด <laughs> โอ้ยตกใจนั้นทำไงดีฝนก็จะตกแล้วมันปิดยังไงเอา กดไปอีกทีเอ้ามันเปิดมันมีสองชั้นค่ะมันเปิดแบบมีกระจกอยู่ชั้นหนึ่งจะไปกดอีกที่หนึ่งตรงไหนหนึ่งมันก็จะเป็นเปิดอีกชั้นหนึ่งก็เห็นเดือนดาว <laughs> อากาศโล่งอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นมันไม่จำเป็นต้องใช้อะจริงๆถ้ารู้ล่วงหน้าก่อนนะคะอันนี้ท่านดูคลิปเก่าก็จะรู้ว่ามันได้มาแบบไหนยังไงนะ <laughs> ได้เพราะตัวเองไม่ได้รู้เรื่องเลยคุณสามีก็จัดการนะคะ ก็เลยได้มา ทีนี้ก็เอาไงดีอ่ะฝนก็จะตกเวลาก็กระชั้นแล้วแล้วว่ามันต้องปิดตรงไหนอะไรยังไงก็คลำไปคลำมานะคะ แต่ก็นึกก็มีข้อสะกิดใจนิดนึงก็เหมือนเราเปิดปิดไฟอะค่ะ หรือว่าเปิดปิดอะไรหลาย ๆ อย่างอะจริง ๆ ก็ไอ้ปุ่มถ้าเราเปิดปุ่มนี้ปุ่มปิดมันก็จะน่าจะอยู่ใกล้เคียงอยู่ฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนั้นนะคะหรือว่าถ้ามันไม่อยู่ฝั่งตรงข้าม มันก็น่าจะอยู่ปุ่มเดียวกันถ้าลองกดซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยลองดูแต่ครั้งแรกมันไม่ work <laughs> มันไม่ทำงานแล้วก็เครียด ก็ตั้งสติใหม่แล้วก็ไม่มีใครช่วยได้ต้องดูแลตัวเองอะบางครั้งบางคราวโอ้โหชีวิตฟัวฟัวฟ้าฟ้า <laughs> จริงๆไม่ใช่อยู่เมืองไทยอยู่ อยู่เมืองนอกภาษาก็ไม่เก่งอะไรเงี้ยเวลาที่ว่าติดขัดนู่นนี่นั่นเป็นอะไรที่โอ้โหความดันขึ้นเครียดทุกทีอะแต่ก็ผ่านมาได้ถือว่ายังแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่รอดนะคะ ก็ออกแรงกดนะจริงๆที่เรามันไม่ทำงานอ่ะเรากดฝั่งตรงข้ามแล้วมันไม่ทำงานเพราะว่าเราเป็นแบบขาดความมั่นใจไงว่ามันจะผิดหรือถูกก็อาจจะไม่ได้ออกแรงเท่าที่ควรอ่ะพอกดซ้ำอีกทีออกแรงนั่นหน่อยมันก็ปิดโอ้ยก็โล่งไปก็ลงไปก็เป็นวีรกรรมนะคะแต่ว่ามันก็ช่วยได้หลายอย่างแล้วบางทีเรารู้สึกว่าขับไปมันเริ่มง่วงเนี่ยมันก็จะมีแก้วกาแฟโชว์ขึ้นมาแล้วแล้วก็ถ้วยกาแฟคุณกำลังจะหกนะอะไรประมาณนี้คือเขาก็จะเตือนสติเราโน่นนี่นั่นนะคะแล้วก็แต่ว่าบางอย่างมันก็ค่อนข้างจะ เกินความจำเป็นนะคะจริงๆก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ <laughs> คิดอยู่ว่า <laughs> จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีอะไรเงี้ยเนาะแต่ในความที่เขาก็มีมันมีความรู้สึกว่าโอ้ยเฉียดฉิวหลายรอบเลยตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยเฉียดฉิวที่ว่า <laughs> ไม่น่าจะรอดอะไรเงี้ยแต่มันก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาได้ก็น่าส่วนหนึ่งก็ถือว่ารถเราก็ยังดียังคุ้มครองเราอะไรเงี้ยนะก็เลยเก็บไว้อันนี้พูดถึงเรื่องหมวก Emperor นะคะนี่ที่สำคัญใบถัดมานะคะ I will be back President Trump นะปี 2024 นะ 2024 ก็คือเป็นปี ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งสมัยนี้ค่ะที่ว่า I will be back อะค่ะเราไปเดินตลาดนัดตอนที่มาถึงมาอยู่มาซื้อบ้านที่นี่กันใหม่ๆอะก็ไปเจอเขาก็จะมีร้านคนท้องถิ่นทั่วไปอะไรค่ะก็มาขายเหมือนตลาดนัดบ้านเราเขาที่นี่เขาเรียกจะ farmer market บ้าง floating market บ้างอะไรประมาณนั้นแหละก็ไปก็มี <laughs> ร้านหนึ่งเขาขายหมวกแล้วคุณสามีก็เป็นแฟนคลับตัวยงของท่านทรัมป์ตั้งแต่อยู่ไทยแล้วนะคะตอนที่เลือกตั้งแล้วท่านไม่ได้โอ้โหคุณสามีท่านสงสาร <laughs> สงสารคุณสามีที่เขาเชียร์มากอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไอเราคิดมากไปเองก็ถึงเวลาไม่ได้เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้อะไรนักหนาหรอก <laughs> นะคะแต่ตอนแรกก็เป็นห่วงเอ้ยเขาจะทำใจได้หรือเปล่าเพราะว่าสภาพจิตใจก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลย <laughs> ก็ผ่านพ้นมาได้ก็ อันนี้ก็เลยซื้อมาเป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็ไอสัญลักษณ์ดอกเห็ด <laughs> ดอกเห็ดแล้วก็น้องก็ให้ทิ้งไว้ให้เหมือนกันนะคะเป็นสมบัติที่ว่าให้น้องที่กลับเมืองไทยชื่อก็ชื่อน้องหน่อยนะเขาทิ้งเขา ให้มาหลายอย่างเลยนะคะ คุณสามีเขาก็เป็นทหารผ่านศึกเหมือนกัน แล้วคุณสามีเขาก็สะสมนู่นนี่นั่นนะคะไปเมืองไทยก็เลยมีนู่นมีนี่ที่เอาไปไม่ได้เขาก็มาฝากเยอะแยะนะคะ ก็เลยตั้งไว้เป็นที่ระลึกค่ะวันหลังก็จะโชว์อย่างอื่นอีกเยอะเลย และอีกดอกหนึ่งจริงๆมันก็ข้างล่างมันเป็น <laughs> แจกันนะมันเป็นแจกัน แต่ว่ายังไม่มีดอกไม้มาใส่ก็เลยเอาดอกเห็ดดอกเล็กไปตั้งไว้ไปตั้งข้างบนนะคะไอ้แจกันแล้วก็โอ้โหคุณสามีเป็นกิจกรรม โอ้โหกิจกรรมหลักของเขาเลยตอนนี้วันเสาร์นะคะวันเสาร์ไม่แน่ใจว่า เดือนละครั้งหรือสองครั้งเขามีกิจกรรมการประมูลค่ะประมูลในเมืองเล็กๆเนี่ยประมูลของเก่าเก็บที่นี่เขาจะชอบ เหมือนเขาต่างคนต่างอยู่เขาก็เลยจะมีเครื่องไม้เครื่องมือหรืออะไรต่ออะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือช่างอะทุกคนก็จะซื้อเป็นส่วนตัวกันหมดนะคะเขาจะไม่มีการหยิบยืมกันอ่ะแล้ววันหนึ่งถ้ามันเยอะเกินหรือเขาจะโยกย้ายหรืออะไรเขาก็เลยจะเอามาประมูลบ้างเอามาวางแจกเอาไปวางบริจาคบ้างอะแต่ที่นี่เขาจะมีกิจกรรมเล็กๆในเมืองเขาอ่ะแล้วคุณสามีเขาก็พอได้ไปครั้งนึงเขาติดใจก็เหมือนเป็นที่เดียวค่ะที่เขาได้ไปเปิดหูเปิดตาก็เคยไปบริการ ไปประมูลแม่ไก่มาได้เกือบ20ตัวเลยดูท่านผู้ชมและหลังจากนั้นก็จะมีโอ้โหสารพัด โอ้ไม่อยากจะพูดถึงก็เหมือนบางอย่างมันก็ยังพอดูได้แต่บางอย่างมันก็เหมือนกับ <laughs> ไปประมูลขยะบ้านคนอื่นมาไว้บ้านเราแล้วพูดอะไรไม่ได้ก็ต้อง ที่รีบๆพูดไม่ใช่อยากให้เวลามันรวบรัดไม่เยินเยอะเกินนะคะเพราะว่าถ้านานเกินสงสารท่านผู้ชมคิดย้อนหลังดูเทปดูคลิปเก่าๆนะคะพูดไม่รู้ใครจะฟังไม่สนฟังก็ไม่รู้ละฉัน <laughs> เอามันฉันพูดติดฟันฉันพูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วเถอะบางคลิปเป็นชั่วโมงนะคะมาดูย้อนหลังก็โอ้ยดูท่านผู้ชมจังขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะก็ไม่รู้ว่าจะชมได้กี่นาทีอะไรยังไงแต่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะคะก่อนจะปิดท้ายนะคะเพราะว่ากลัวจะนานเกินเนี่ยพูดถึงเสื้อกันหนาวอีก <laughs> เสื้อกันหนาวที่เพิ่งซื้อมานะคะเนี่ยที่ซื้อนี่เพราะอะไรรู้ไหมคะเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ที่เป็นธงชาติของประเทศไทยค่ะมันมีสัญลักษณ์ตรงนี้แล้วก็ไอ้ตรงชายเสื้อนะคะเนี่ยพอเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมองกลับไปประเทศไทยนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพบเราเห็นที่นี่ที่มันเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยของเมืองไทยเรารู้สึกปลาบปลื้มแบบตาลอตาใสอยากจะได้มาครอบครองอะไรประมาณนั้นนะคะมันมีความภูมิใจความรักชาติตอนที่เราอยู่เราก็เอ้ยอย่างนั้นอย่างนั้นบางทีฉันก็เบื่ออยากไปนู่นไปนี่แต่จริงๆก็บ้านเราน่าอยู่ที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ยิ่งช่วงนี้นะก็เห็นข่าวเห็นบางช่องที่ยูทูบเบอร์เขาถ่ายนักท่องเที่ยวที่เดินทางหลั่งไหลเข้าประเทศไทยแล้วก็แออัดเต็มไปหมดล้นสนามบินสุวรรณภูมิเห็นแล้วโอ้โหดีใจมากภูมิใจในประเทศไทยอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันนะคะพอได้มีโอกาสได้พูดได้คุยกับใครบอกว่าฉันเป็นคนไทยนะมาจากเมืองไทยอะไรมาจากประเทศไทยเขาบอกโอ้ nice country อะไรที่ถ้าได้คุยกันหลายคำพอรู้เรื่องหน่อยเขาก็บอกวันหนึ่งเขาก็อยากจะไปเยี่ยมชมประเทศไทยอะไรเงี้ยเพื่อนเขาเคยไปแล้วดีมากโน่นนี่นั่นบ้านเมืองจริงๆว่าบ้านเมืองเรานี่คือเทียบกับหลายๆที่คือดีที่สุด <laughs> ไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาในเรื่องที่ดีๆนะคะ มีความสวยงามทั้งทางบกทางทะเลการคมนาคมก็สะดวกการเดินทางความปลอดภัยนะคะอาหารการกินผู้คนใจดีเป็นมิตรกับชาวต่างชาติหลายสิ่งหลายอย่างค่ะเห็นไหมทั่วโลกไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงกันจะ <laughs> กล้าจะแกล้งจะลบลากาฟันอะไรยังไงแต่ทุกเชื้อชาติถ้าไปรวมอยู่ประเทศไทยทุกคนก็คือเป็นนักท่องเที่ยวที่น่ารักอยู่ร่วมกันได้ด้วยความสงบสุขด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแต่ปัญหามันมีทุกที่เรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็มีทุกที่นะคะไม่อย่าไป อะไรมากนะคะต้องอยู่ในขอบเขตเราช่วยอะไรเขาไม่ได้บางทีเราก็ไม่ทำภาระเพิ่มก็พอนะคะเราภูมิใจในความเป็นไทยนะคะขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ